สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูไม้แปลกต้นหนึ่งนะคะ หน้าตาเขาอาจจะดูขี้เหร่หน่อย เพราะว่าเป็นไม้ที่ถ้าอยู่ในถุงแล้วเลี้ยงค่อนข้างยาก แต่เชื่อว่าถ้าลงดินน่าจะโตได้ง่าย หน้าตาเขาดูคล้ายๆมะไฟเหมือนกันเนาะ ไม้ต้นนี้จริงๆชื่อว่าต้นทำมังค่ะ ทอทหารสระอำ มอม้าไม่หันอากาศ งองู หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของต้นแมงดา ต้นทำมังถือเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ใบดกหนาแน่น หนาแน่นทึบเลยนะคะ เป็นไม้ร่มได้ดี เราคิดว่าหน้าตาเขาคงไม่น่าจะต่างจากต้นมะไฟหรอก มีขึ้นตามป่าโปร่งและป่าเบญจพรรณทางภาคใต้ ไม้นี้เปลือกต้นมีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นแมงดา กลิ่นแมงดานี่ใครว่าหอมก็ว่าหอมเนาะ ใครว่าเหม็นก็ว่าเหม็น สำหรับเราแล้วมันเหม็น ประชาชนพื้นเมืองนิยมใช้เปลือกของไม้นี้ปรุงผสมกับน้ำพริกแทนแมงดา เพราะมีกลิ่นหอมเช่นเดียวกัน ได้ทราบจากตำนานเดิมกล่าวว่าแมงดาชอบไปไข่บนต้นไม้นี้ คล้ายกับตั๊กแตนใบโศก ต่อมามีลมพายุพัดมา แมงดาเหล่านี้ก็กระจายไปตามสถานที่ต่างๆ จบตำนาน ก็เลยยังไม่เข้าใจว่าแล้วยังไง ต้นแมงดาเป็นที่มาของกลิ่นแมงดา หรือ ตัวแมงดาเป็นที่มาของกลิ่นต้นแมงดา ประโยชน์ทางยาแพทย์ตามชนบทใช้เปลือกของไม้นี้ปรุงเป็นยาขับผายลมขับลมในลำไส้ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้จุกเสียด ชื่อที่เรียกในประเทศไทย ทำมัง และแมงดา ก็คือกลิ่นแมงดาที่ขายกันตามท้องตลาดแหละค่ะ มาจากกลิ่นของไม้ต้นนี้ เพราะว่าคงไม่มีใครเอา แมงดาจริงต้นเป็นไอตัวเป็นๆที่หายากๆเอามากั่นเป็นสกัดเป็นกลิ่นหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นกลิ่นแมงดาทั้งหมดจะเกิดจากไม้ต้นนี้ โดยใช้ส่วนของเปลือก แต่ว่าใบของเขาก็มีกลิ่นนะคะ แต่กลิ่นอาจจะไม่ได้แรงนัก วิธีพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะเขาก็มีหน้าตาใบที่คล้ายๆกับต้นอื่นก็คือ เด็ดใบ เวลาเด็ดใบก็อย่าไปเด็ดใบจนของร้านเขามันเสียความสวยงามเนาะ เลือกเอาใบแก่ๆขี้เหร่ขี้เหร่ใบล่างๆที่ไม่สวยอะค่ะ แล้วก็ จิกออกมานิดนึง แล้วก็เอามาขยี้ดม ก็จะได้พิสูจน์ว่าใช่ต้นแมงดาหรือต้นทำมังหรือเปล่า วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากคลิปสั้นๆ เรื่องของต้นทำมังหรือต้นแมงดาไม้แปลกที่มีกลิ่นเหมือนแมงดา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ก็อยากให้ช่วยดูโฆษณาให้เรานิดนึง เพราะรายได้ของเราก็เกิดจากการดูโฆษณานะคะ ถ้าไม่เป็นการเหลือบากกว่าแรงก็ถือว่าช่วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มี กำลังที่จะทำคลิปดีๆให้ดูในตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ